สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมน้าต้อมขายฟอร์ด RMA สาขากระพึกอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้ต้อมไม่ได้อยู่ที่ RMA กระพึกนะครับวันนี้มาอยู่ที่นี่ครับสต็อกของ Ford เลยนะครับสต็อก ในเรื่องของการเก็บรถของหมดทั้ง Ford ทั้งหมด4 สาขาเลยนะครับวันนี้นะครับต้อมจะมาพามาดูรีวิวนะครับผมก่อนอื่นต้องจะต้องแจ้งก่อนว่าที่จะต้องพามาดูรีวิวในเรื่องของ HAMER นี้เป็นที่มาที่ไปเป็นยังไงอย่างนี้ครับคือทาง Ford ในเครือของ RMA เนี่ยนะครับผมมีการจับมือกันกับ ร้านชุดแต่ง HAMER นะครับผมในระดับประเทศเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็เลยมีโอกาสที่ ได้มารีวิวคันนี้นะครับที่เป็นการแต่งออกแบบ เป็นรถ เหมือนแนวทางนะครับให้ดูว่าลูกค้าจะแต่งไปประมาณไหนกับชุดแต่งของ HAMER นี้นะครับผมเริ่มจากตัวนี้นะครับเป็นตัว Stormtrak นะครับผมราคาจะอยู่ที่141424นะครับ1,424,000 บาทนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวท็อปขับ4นะครับผมไฟหน้าจะเป็นอย่างนี้เลยครับไฟหน้า Matrix LED นะครับผมเดิมทีตรงนี้นะครับผมจะเป็น หน้าของ Ford เดิมเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้มีการมา ใส่ในเรื่องของกันชนด้านหน้าของ HAMER เลยนะครับผมตัวนี้จะทนทานใช้งานได้จริงนะครับผมเป็นนี่ฮะเป็นแบรนด์ HAMER ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็อันนี้ฮะสามารถปรับทะเบียนได้ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยจะมีการปรับแต่งป้ายทะเบียนตัวเองนะครับผมตัวนี้นะครับมาไม่เพียงแต่มีกันชนนะครับจะมีแผ่นรองมีแผ่นรองใต้เครื่องให้ด้วยนะครับอันนี้คือจะใช้งานได้จริงมานี่นะครับห่วงลากจูงนะครับอันนี้บอกเลยว่าลากจูงได้จริงๆครับแข็งแรงมากทนทานมากครับผมมีกันชนไม่มีบุบไม่มีงอไม่มีหักแน่นอนนะครับผม ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วตุ้มล้อนะครับตัวนี้เขาจะจัดมาในเรื่องของ แบบฟันเฟืองให้นะครับผมแต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนหรือว่าอยากจะเป็นแบบชุดแต่งของวิเตอร์ก็ได้นะครับในเรื่องของนี้อันนี้จะรัดมากับยางแม็กขอบที่ติดนะครับของ All Talent นะครับผมยางซูแมทนะครับตัวนี้ยางแม็กเป็นตัวอย่างของOasis นะครับตัวนี้แม็กตัวนี้จะเป็นตัวที่นิยมที่เขาชอบใส่กันเนาะ มาด้านล่างอีกด้านนึงด้านข้างนะครับก็จะเป็นของบันไดข้าง HAMER บันไดข้าง HAMER อันนี้จริงๆแล้วอ่ะของ HAMER มันจะมีเป็นแบบบันไดไฟฟ้าด้วยแต่ว่าที่เลือกมาให้ดูอันเนี้ย เป็นแบบต้นแบบเนาะครับผม ราวหลังคาครับ ก็เหมือนกันครับเป็นของแบรนด์ HAMER เหมือนกันนะฮะราวหลังคานะใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้เป็นตัวตรง Stormtrak นะก็ยังคงไว้อยู่ในเรื่องของสปอยเลอร์นะฮะยังคงไว้อยู่เนาะ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายตัวนี้ครับอย่างที่ต้องบอกว่า เราได้มีการร่วมมือกันกับแบรนด์ HAMER นะครับก็ยังคงคอนเซ็ปต์ของ HAMER อยู่เนาะกันชนเหล็กแข็งแรงนะครับไฟถอย LED ใช้ได้จริงนะฮะสว่างชัดเจนไฟพร้อมถึงไฟสองป้ายด้วยนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของชุดแต่งเป็นแนวทางครับ พอเป็นแนวทางของการแต่ง Stormtrak นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่แบบ ไม่รู้ว่าจะแต่งประมาณไหนแนวไหน หรือว่าไม่มีแนวทางก็ลองเอาเนี่ยครับไปดูเป็นการตัดสินใจแล้วก็ request มาให้ต้อมได้ หรืออยากจะเปลี่ยนเป็นบันไดไฟฟ้าก็บอกต้อมได้เลยเดี๋ยวต้อมจัดการให้นะครับผม ยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะครับผมกับ แบรนด์ HAMER นะครับผมในเรื่องของการแต่งชุดแต่งมาของ HAMER เอามาจับใส่ฟอร์ดที่เราชอบที่เรารักกันนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับรีวิวนี้ฝากติดตามด้วยนะครับน้าต้อมขายฟอร์ดตัวนี้ครับหรือโทร 092 295 5508 วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ